ให้มีความสุข กฎการจัดการการเงิน 50 30 20 เป็นหลักการง่ายๆ สามารถช่วยให้คุณแบ่งรายได้เป็นหมวดหมู่ ทำให้การออมเป็นเรื่องง่าย การจัดการเงินเดือนไม่จำเป็นต้องซับซ้อน และไม่ควรใช้เวลาหลายชั่วโมง วิธีที่ดีที่สุดที่เราจะแนะนำคือ กฎ 50 30 20 เป็นวิธีการจัดเดือนที่ง่ายๆ ตรงไปตรงมา ซึ่งจะบอกคุณอย่างละเอียดว่าควรใส่เงินออมหรือค่าครองชีพเป็นจำนวนเท่าใดในแต่ละเดือนกฎ 50 30 20 คืออะไร กฎ 50 30 20 เป็นวิธีการบริหารเงินแบบง่ายๆ ที่สามารถช่วยให้คุณจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพเรียบง่ายและยั่งยืน กฎพื้นฐานทั่วไปคือการแบ่งรายได้หลังหักภาษีแต่ละเดือนของคุณออกเป็น 3 ส่วน 50% สำหรับค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต 30% ค่าใช้จ่ายสำหรับความสุขความบันเทิงของชีวิต 20% สำหรับการออมหรือชำระหนี้ ด้วยการจัดการค่าใช้จ่ายของคุณให้สมดุลตามหัวข้อเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คุณสามารถนำเงินของคุณมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยหมวดหมู่เพียง 3 หมวดหมู่ คุณสามารถประหยัดเวลาและลดความเครียดในการบันทึกรายละเอียดเวลาใช้จ่าย คำถามหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมากเมื่อพูดถึงการจัดทำงบประมาณการเงินคือทำไมฉันถึงเก็บเงินเพิ่มไม่ได้ กฎ 50 30 เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแก้ปัญหานี้และฝึกการสร้างนิสัยการใช้จ่ายและเก็บเงินของคุณเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ง่ายยิ่งขึ้น กฎ 50 30 20 มาจากไหน กฎ 50 30 20 มีต้นกำเนิดมาจากหนังสือเรื่อง All Your Worth The Ultimate Lifetime Money Plan ในปี 2548 เขียนโดยวุฒิสมาชิกสหรัฐคนปัจจุบัน อลิซาเบธ วอร์เรน และลูกสาวของเธอ อเมเลีย วอร์เรน ทายากิ จากการวิจัยกว่า 20 ปีของวอร์เรนและทิยากิสรุปว่าคุณไม่จำเป็นต้องบริหารเงินที่ซับซ้อน สิ่งที่คุณต้องสร้างคือความสมดุลระหว่างเงินกับความต้องการ และเป้าหมายการออม สิ่งที่คุณต้องทำคือสร้างความสมดุลระหว่างเงินที่ใช้ในการดำรงชีวิต เงินที่ใช้สำหรับความบันเทิงและความสุขกับชีวิต และเงินสำหรับการออมหรือชำระหนี้ กฎ 50 30 20 ช่วยลดความยุ่งยากในการบริหารเงิน โดยแบ่งรายได้หลังหักภาษีของคุณออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ค่าใช้จ่ายสำหรับความบันเทิงและความสุขของชีวิต และเงินสำหรับการออมหรือชำระหนี้สิน การที่เรารู้จำนวนเงินที่แน่นอนว่าจะต้องแบ่งเงินไปเท่าไหร่ในแต่ละหมวดหมู่ จะทำให้คุณจัดการการเงินได้ง่ายขึ้น และช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายของคุณ ส่วนที่ 1 ใช้เงิน 50% กับค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นส่วนที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อาจจะรวมถึงค่าเช่าหรือค่าผ่อนรายเดือน ค่าไฟฟ้า ค่าแก๊ส ค่าเดินทาง ค่าประกันภัย การชำระคืนเงินกู้ขั้นต่ำ และของใช้ทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น หากรายได้หลังหักภาษีรายเดือนของคุณคือ 20,000 บาท คุณควรจัดสรร 10,000 บาท เป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต เงินส่วนนี้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละคน หากคุณพบว่าความต้องการใช้เงินของคุณมากกว่า 50% คุณสามารถเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อลดค่าใช้จ่ายเหล่านั้นลงได้ ซึ่งอาจทำได้โดยหาวิธีการใหม่ในการประหยัดเงิน เช่น ลดการซื้อของลง นอกจากนี้อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านที่พักอาศัย เช่น การหาที่พักอาศัยที่ราคาถูกลง ส่วนที่ 2 ใช้เงิน 30% ให้ความสุขความบันเทิงของชีวิต คุณสามารถใช้ 30% ของรายได้หลังหักภาษีให้ความสุขของชีวิต สิ่งเหล่านี้อาจรวมถึงการรับประทานอาหารนอกบ้าน ช้อปปิ้งเสื้อผ้า ค่าใช้จ่ายสำหรับพักผ่อนวันหยุด สมาชิกฟิตเนส หรือการรับสมัครความบันเทิง เช่น Netflix HBO เป็นต้น จากตัวอย่างเดียวกันกับข้างบน หากรายได้หลังหักภาษีรายเดือนของคุณคือ 20,000 บาท ค่าใช้จ่ายส่วนนี้เท่ากับ 6,000 บาท หากคุณพบว่าคุณใช้เงินส่วนนี้มากเกินไป ก็ควรพิจารณาว่าควรเลิกหรือหยุดหัวข้อไหนได้บ้าง ส่วนที่ 3 สะสมเงิน 20% สำหรับการออมหรือชำระหนี้ ส่วนที่เหลืออีก 20% สามารถนำไปใช้ในการออมหรือจ่ายคืนหนี้คงค้าง การแบ่งเงินเก็บ 20% อย่างสม่ำเสมอในแต่ละเดือน ช่วยให้คุณมีแผนการออมที่ดี หรือการออมเงินเผื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉิน หรือการออมเงินระยะยาว หรือแม้แต่เป็นการเตรียมเงินสำหรับดาวน์บ้าน และน่าทึ่งมากที่เงินออมสามารถเพิ่มขึ้นได้เร็วแค่ไหน หากคุณเงินเดือน 20,000 บาท หลังหักค่าใช้จ่ายภาษีแต่ละเดือน คุณสามารถเก็บเงินหรือออมเงิน 4,000 บาท ในเวลาปีเดียว คุณจะสามารถเก็บเงินได้เกือบ 50,000 บาท คำแนะนำการใช้กฎ 50 30 20 ทีละขั้นตอน การนำกฎนี้ไปปฏิบัติ คุณจะต้องคำนวณอัตราส่วน 50 30 20 ตามรายได้ของคุณ และจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายของคุณ ข้อ 1 คำนวณรายได้หลังหักภาษีของคุณ หากคุณเป็นฟรีแลนซ์ รายได้หลังหักภาษีของคุณจะเท่ากับเงินที่คุณได้รับใน 1 เดือน ลบด้วยค่าใช้จ่าย หรือต้นทุนทางธุรกิจ และจำนวนเงินที่คุณตั้งไว้สำหรับจ่ายภาษี หากคุณเป็นพนักงานที่มีเงินเดือนประจำ อันนี้จะง่ายกว่า ดูสลิปเงินเดือนของคุณ เพื่อดูว่ามีเงินเข้ามาเป็นจำนวนเท่าไหร่ หากเงินเดือนของคุณมีการหักชำระเงินโดยอัตโนมัติ เช่น ค่าประกันสุขภาพหรือกองทุนบำเหน็จบำนาญ ให้บวกเงินส่วนนี้กลับเข้าไป 2. จัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายของคุณในเดือนที่ผ่านมา เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าเงินของคุณใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละเดือน ตอนนี้แบ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณออกเป็น 3 ส่วน 1. ค่าใช้จ่ายสำหรับดำรงชีวิต 2. ค่าใช้จ่ายสำหรับความสุขความบันเทิงของชีวิต 3. เงินสำหรับการออมหรือชำระหนี้ โปรดจำไว้ว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต คือสิ่งจำเป็นที่คุณไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากสิ่งเหล่านั้น เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนบ้าน หรือค่าเดินทาง เป็นต้น ข้อ 3 ประเมินและปรับการใช้จ่ายของคุณให้ตรงกับกฎ 50 30 20 ตอนนี้คุณสามารถดูว่าเงินของคุณอยู่ในแต่ละส่วนเท่าไหร่บ้างในแต่ละเดือน คุณสามารถเริ่มปรับให้ตรงกับกฎ 50 30 20 วิธีที่ดีที่สุดคือ ดูค่าใช้จ่ายว่าใช้ไปกับความสุขความบันเทิงในแต่ละเดือนเป็นจำนวนเท่าไหร่ ตามกฎ 50 30 20 ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่เป็นพื้นฐานที่ช่วยให้คุณสนุกกับชีวิตได้ คุณควรจะลดสิ่งบันเทิงบางอย่าง เพื่อให้อยู่ภายใน 30% ของรายได้ ยิ่งคุณลดรายจ่ายมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสบรรลุเป้าหมายการออม 20% ของคุณมากขึ้นเท่านั้น และอย่าลืมทำให้กฎ 50 30 20 ต่อเนื่องและสม่ำเสมอในทุกๆเดือน
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เนื้อหาที่อยากให้เรานำเสนอได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใยด้วยนะครับ